4,500ของเรา ในวันที่3แล้วนะคะ เราออกมาตอนเที่ยง อากาศวันนี้คือแบบ-4แต่ว่าแดดแรง เดี๋ยวเราไปหาอะไรกินแถวที่พักนะคะ ร้านที่เราจะไปกินนะคะ ชื่อว่าแบบ Yoogane Chicken Galbi นะคะ ก็ร้านนี้เหมือนแบบจะมีสาขาเยอะเลย อันนี้นะคะ ร้านที่จะมากิน ก็คือนี่ เดี๋ยวขึ้นบันไดไปชั้น2 อันนี้นะคะอยู่ชั้น2 อันนี้เมนูแบบ เยอะมาก อันนี้อันที่เรากินไปรอบที่แล้วเป็นแบบมีชีสด้วย อันนี้เป็นที่ add on นะคะ นี่อันแรกนะคะ เป็นซุปโอเด้ง มาแล้วนะคะ อันนี้สั่งเป็น half half นะคะ ที่ตักมาเมื่อกี้ น้ำซุปดี มีต๊อกด้วยนะคะ เป็นต๊อกบกกี ต๊อกนุ่มมาก เดี๋ยวเราไปyeonnam-dongนะคะวันนี้ โอ้โห วันนี้วันศุกร์คนก็ค่อนข้างจะเยอะหน่อย
Stop the squadron shambles.
เดี๋ยวเราไปหาคาเฟ่กันก่อน
It's
อันนี้เราเลือกเข้ามาในซอยสักซอยนะคะ ก็จะมีร้านตามทางเยอะเลย อันนี้เราเข้ามาในซอยนี้นะคะ ก็คือคนเยอะเลยแหละซอยเนี้ย
Proud bitch, you know that the head keep coming, 'cause she's a
แบบชมพูเมทัลลิก สีดีมาก ใบนี้ก็สวยมาก อันนี้คือเราเดินเล่นแล้วก็คือเจอร้าน น่ารักมากและถูกมาก คือด้านหน้ามันเป็นแบบตัวละหมื่น ไอ้ตรงเนี้ยคือตัวละ10,000 วอน คือน่ารักมากเลยอะ ถูกมาก แล้วคือด้านในก็คือราคาแบบ ประมาณ ราคานี้เลย อันนี้คือที่เราได้นะคะ ก็คือเป็นแจ็คเก็ตหนังเสื้อคอเต่า แล้วก็แบบมีวอร์มด้วยกางเกงวอร์มขายาว เราแวะกินร้านนี้นะคะ แบบขนมคือน่ากินมาก อันนี้ไอศครีม กาแฟที่นี่เข้ม น่ารักมากเลย ครีมแบบ อร่อยนะ เดี๋ยวอันนี้ลงไปชั้น B2 นะคะ จะเป็นชั้นแบบรวมเสื้อผ้าแบรนด์เกาหลีต่างๆ นี่ไงช็อปอีมิสใหญ่มาก อันนี้เป็นกระเป๋านะคะ เสื้อแบบเสื้อค่อนข้างหนาเลยอะ อันนี้หมวกนะคะ แบรนด์นี้คือจะฮิตหมวก อุ้ยสียีนสวย นี่ accessory นะคะของแบรนด์ Emis เมื่อกี้เราเลือกโบไปก็คือ 39,000 วอน เมื่อกี้ได้โบไปนะคะ อันนี้คือ 39,000 วอน ก็ประมาณ 1,050 บาท อันนี้จะเป็นแบบยางมัดผมเป็นโบนะแบรนด์ Emis อันนี้ stand oil นะคะ เดี๋ยวมาดูว่ามีคอใหม่บ้างไหม อันนี้ stand oil รุ่นนี้สวยมากเลยอะ อันนี้น่าจะเป็นสีลาเวนเดอร์ อู้ อันนี้ใหญ่จัง อันนี้ไซส์ใหญ่สุดนะคะ ก็คือประมาณ 3,200 อันนี้คือแบบ texture เป็นหนังนิ่มนะ แบบใบใหญ่ ใหญ่มาก อันเนี้ยใบจิ๋วน่ารักมาก อันนี้น้องราคาแบบ 86,000
91
ใบนี้ เป็น post bag
100
เฮ้ยอันนี้น่ารัก อันนี้รุ่นนี้ 89
2,400
8,100 มีหมวกนะ กระเป๋าเท่มาก อันนี้เป็นแบบโฮตี้ซิปอันนี้น่ารัก อันนี้เป็นแบบ อันนี้น่ารัก เมื่อกี้ลองสีดำไป นี่นะคะ ร้าน BHC ขึ้นบันไดมานะคะ คนเยอะอยู่ เข้ามาก็จะเจอแบบจอดิจิตอลอย่างนี้นะคะ ภาษาอังกฤษ สองคน เดี๋ยวมาดูเมนูกันนะคะ
อันนี้แบบเผ็ดลองก่อนไหมลอง original ฝั่งนี้ก่อนไหม
ใช่ อันนี้
เออเอามาแค่นี้ก่อนใช่ไหม
อุ้ยอยากกิน โรเซตอก อันนี้เป็น drink sale นะคะ ก็คือเลือกแบบเครื่องดื่มเอาเอง นี่อาหารมาแล้วนะคะ อันนี้ไก่ทอดเราสั่งเป็นแบบไก่ทอดธรรมดากับซอสเผ็ด เฟรนช์ฟรายชีส เป็นแบบคลุกผงชีส เหมือนเขาบอกว่ามันเป็นมันหวานอะ อันนี้เหมือนเขาใช้เป็นแบบมันหวานอะ อร่อย เดี๋ยวเราลอง มันเป็นรสธรรมดา ไก่กรอบมาก แต่ว่ารสธรรมดาไม่มีรสชาติอ่ะ อันนี้ร้อนมาก อันนี้เป็นไก่ซอสเผ็ดเกาหลีนะคะ ซอสเผ็ดดี หวานกับเผ็ด อันนี้ได้ไปแล้วนะคะคู่หนึ่ง เป็นกาเซเลอร์สีเขียว ที่ซื้อไปเมื่อกี้คือได้ไปคู่นี้ คู่นี้คือลดเหลือ 90,000 วอน ก็ตกคู่ละ 2,400 คือราคาดีมาก ร้านนี้ โอ้เขาเปิดตั้งแต่8 โมงเลย อันนี้ร้านนี้คือแบบน่ากินเยอะมาก แบบปกติ อันนี้กาแฟได้แล้วนะคะ นี่เดี๋ยวเราเข้าร้านนี้นะคะ ซาโม อุ้ยกระเป๋ากระต่ายน่ารักจัง นี่อันนี้เป็นสีเงิน นี่นะคะ เดินเข้ามาในซอยก็ จะมีร้านเยอะเลย เดี๋ยวแวะกินร้านนี้นะคะ แบบมีร้านเป็น feel แบบทงคัตสึเนี่ยเขาบอกเป็น the best ทงคัตสึหนูเอานี้หนึ่งเป็นหมู อันนี้มาแล้วนะคะ ของเราสั่งเป็นแบบแกงกะหรี่ คือหน้าตาน่ากินมาก อันนี้เหมือนแบบมีข้าวนิดนึงกับกะหล่ำอันนี้เป็นหมูนะคะ แล้วของอาจารย์น่าจะเป็นแบบซอสปกติใช่ไหม
ซอสอะไรไม่รู้เหมือนพิเศษอ่ะ
ใช่เป็นซอส signature ของที่นี่
ใช่ก็เลยสั่งมา
อืม อร่อยมาก แป้งเขาแบบไม่เหมือนเกล็ดขนมปังอ่ะ จานนี้ก็คือ12,800 วอนนะคะ เดี๋ยวแวะร้านนี้นะคะ เป็นร้านวินเทจ มีอาดิดาสด้วย เป็นแบบเสื้อในของในร้านนะคะ อันนี้คือผ้าพันคอ น่าจะโปโลไหม อ๋อ ส่วนใหญ่ขาย Ralph Lauren อุ้ยสีชมพูน่ารักจัง อันนี้แบบนี้ เดี๋ยวเราข้ามไปฝั่งนู้นนะคะ เพราะว่าเราจะเข้าซอยตรงนี้ ซอยตรงนี้คือจะไปเส้นแบบเส้นซองซูเลย จะมี shop แบบหลายอย่างเลย
อย่างเงี้ย
นี่มาแล้วนะคะ เมนูอันนี้เป็นเค้กแบบ plain ปกติ อันนี้คือ signature อันนี้อาจารย์สั่งนะคะ เป็นครัวซองมัทฉะเราก็สั่งเป็น flat white นะคะ นะคะ มันเป็นแบบลาวามัทฉะเยอะมาก อันนี้ได้ไหม อันนี้อาจารย์สั่งมาชิ้นละ700 700กว่าบาท มันเป็นแบบครัวซองแล้วก็ครีมมัทฉะชิมนะอืม อืม อร่อย อืม อร่อยมากเลยอ่ะ มันเป็นแป้งครัวซองแล้วก็ครีมมันเย็นๆอ่ะ อร่อย
Museum นี่หยิบบ่อยจัง
อันนี้เดินมาดูร้าน Rockfish นะคะ Rockfish Weatherwear เป็นร้านแบบรองเท้า หนาวๆ มีหมวกด้วย รองเท้าคือน่ารักมาก มีเสื้อด้วยนะคะ กระโปรงอันนี้คือน่ารักมากเลยอะสีน้ำตาลอะ อันนี้คือน่ารักมาก แบบเป็นเซตอันเนี้ยคือประมาณ1,400 1,500ของ Rockfish อะราคาดีเลย คือน่ารักอ่ะ
น่ารักไม่ไหว
ตอนแรกลังเลสองสีนี้ แต่น่าจะเอาสีนี้แหละได้เรียบร้อยนะคะ เป็นผ้าพันคอคู่เมื่อกี้เลย นี่กินร้านนี้ อันนี้มาแล้วนะคะ ก็คือจิมดักร้านเดิม กินบ่อยมาก เนาะมันหนูว่ามันเผ็ดในลิ้นอะ น่ากิน ผักเค็มเป็นมัทฉะลูกละ 4,000 นี่นะคะได้ปกหนึ่งลูก อันนี้ตอนเย็นเราได้เป็น คอนแทคเลนส์ของโอเลนมานะคะ ตอนนี้คือ1แถม1อันนี้ได้มา4กล่อง ถ้าสีที่แบบคนใช้เยอะๆเหมือนจะเป็นรุ่นเจนนี่ ชื่อว่ารุ่นเรียวลิง วันนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะไปย่านแรกก็คือย่านฮันนัมดงนะคะ ย่านนี้ก็คือจะอยู่แบบแถวแถวอีแทวอนนะคะ เราอยู่สถานีนี้ เดี๋ยวเราจะไปลงสถานีฮันกังจินนะคะ เราจะไปย่านฮันนัมดงกันวันนี้ อันนี้นะคะ เดี๋ยวเราออกทางออกที่3นะคะ จะไปย่าน นี้กัน เดี๋ยวร้านแรกจะไปร้าน น่าจะชื่อว่าโซสดนะคะ เป็นร้านแบบข้าวอบ เดี๋ยวเลี้ยวเข้ารูนี้นะคะ นี่เลย อันนี้นะคะ ร้านอาหารอยู่ในซอยนี้เลย เดี๋ยวไปดูกัน อันนี้เรามาตอนประมาณเที่ยง 40แล้ว ไม่รู้ว่ามีคิวหรือเปล่า อันนี้นะคะ เราก็ ใส่เบอร์ แล้วก็เลือกเมนูเอาตรงนี้เลย ต้อง translate เอา อันนี้ อ๋อ มันก็จะขึ้นเมนูมาอย่างนี้เลย ชึบ อันนี้เมนูร้านนี้นะคะ ก็ดูจากที่เครื่องเมื่อกี้เลย นี่นะคะ อันนี้เดินตรงมาเดี๋ยวมาดูแว่นร้านนี้ อันนี้นะโบอีเลฟเว่น ชั้น3ฮันนัม นี่ เป็นแบรนด์แว่นที่ตามหา อันนี้แถบนี้ราคา 49,000 นะคะ ตัวไหนดี นี่นะคะ ได้แว่นแล้ว คือราคาประมาณ 1,300 ราคาดีมาก ราคาดีกว่าที่ไทย ร้านนี้ อันนี้มาแล้วนะคะ หม้ออบหน้าตาก็จะเป็นอย่างนี้เลย อันนี้เขามีนมเปรี้ยวให้ด้วยอ่ะ ในห่ออาจารย์มันจะเป็นหมู นี่ร้านนี้คือกุ้งทอด กุ้งทอดคือน่ากินมาก ดูซอส อืม ซอสอร่อยอ่ะ อุ้ยอุ้ย ทุกคนดูกุ้งดิ กุ้งชิ้นใหญ่มาก กุ้งทอด อืม กุ้งอร่อย กุ้งคือแบบเนื้อแน่นชิ้นใหญ่อร่อย ตัวนี้ อันนี้นะคะร้านที่เราจะมา เป็นคาเฟ่ลับมาก อันนี้อยู่ในตึกอย่างเงี้ย แล้วดูร้านแบบ เหมือนรถมันบังมันไม่เห็นอ่ะ เป็นร้านแบบลึกลับมาก อย่างนี้ ร้านลับมากทุกคน อันนี้สั่งน้ำได้มานะคะ คือร้านนี้วันนี้มีแค่น้ำ อร่อย เดี๋ยวเราออกทางออก8นะคะ เดี๋ยวจะไปถนนกาโรสุกิวกัน อันนี้เดี๋ยวเราเข้ามาในซอยนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะไปร้านแทมโบลีนกันก่อน เดี๋ยวเราเข้าไปดูเป็นแบบ hand cream ไม่ก็น้ำหอม นี่นะคะ ทางเข้าร้านก็จะ อยู่ตรงนี้ อุ๊ยตรงนี้เป็น gift set น่ารักมาก อันนี้มันเป็นคอใหม่เลยอะ อันนี้เป็น lip balm นะคะ ราคาอยู่ที่นี่28,000เทียนหอมด้วย เป็นแบบ perfume ที่เป็น balm นะคะอาจารย์ไหนขอดูหน่อยว่าน้องเป็นไง อ๋อ เป็น balm อย่างงี้ ปกติเขาทาตรงไหนอะ
แล้วก็ ทาตรงซอกหลังหู
อ่า
คอข้อมือมีเป็นแบบนี้ด้วยนะดูนะ
อ๋อ เป็นแม่เหล็กด้วย
เป็นแม่เหล็ก
อันนี้น่ารัก สีอะ
Popular one. The Chamo and Burger It's most popular. Really? Yeah. Oh, Chamo.
อันนี้เปิดมาก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ อันนี้เขาเขียนว่า perfume hands อย่างเงี้ยชุบกลิ่นพัมคีนี่นะคะ นี่น้องจะเป็นน้ำหอมด้านในอย่างนี้ Add perfume อันนี้คือที่ซื้อนะคะ จะเป็น hand cream อันหนึ่งแล้วก็เป็น lip balm มาไปฝากเพื่อนคนละอันแล้วนะคะ พนักงานที่นี่บริการดีมาก แล้วก็คือเขาทำ tax refund ให้ที่นี่เลย ไม่ต้องไปทำที่สนามบิน อันนี้ช็อป Numbering นะคะกระเป๋าน่ารักมาก อันนี้ข้อโบคือน่ารักมาก ตรงนี้ลด 20% นะคะ อันนี้เราเอาเป็นการ์ด holder ไป วันนี้ข้าวเย็นวันนี้เรามากินร้านนี้นะคะ เป็นแบบมีมิชลินไกด์ เป็นเกี๊ยวอย่างนี้คาโยจา เมนูของร้านนะคะ อันนี้น่าจะเป็น signature เป็นแบบ noodle มีเกี๊ยวด้วยอ๋อ นี่เราก็แบบเป็นเกี๊ยว นี่มาแล้วนะคะ เราสั่งเป็น มันเป็น signature เลยเมนูนี้ จะเป็นเกี๊ยวแล้วก็มีเส้นมีน้ำซุปนะคะ อันนี้คือเราสั่งเหมือนกัน เส้นนุ่ม อร่อยมากเลยอะ คือเขาควรได้มิชลินอยู่แล้ว มันอร่อยอะ เกี๊ยวด้วย อ๋อ ตอนนี้นะคะ วันนี้วันสุดท้ายแล้ว เดี๋ยวเราจะไปคาเฟ่นะคะ คาเฟ่นี้แบบอยู่ตรงย่านเมียงดงเลย
แบบแค่คงแบบถ่ายรูปกัน
อันนี้นะคะก็จะเห็นเป็นแบบโบสถ์คาทอลิกอย่างนี้ เพราะว่าเดี๋ยวคาเฟ่เราอยู่ฝั่งนี้นะคะ นี่ อันนี้ป้ายนะคะ ไปชั้น3 เข้ามาในร้านก็จะเจอกับของขายนี้ก่อนนะคะ อันนี้เมนูในร้านนะคะ จะมีน้ำแล้วก็เป็นแบบพวกอย่างเงี้ยสลัด อันนี้เมื่อกี้เราสั่งเป็นครัวซอง with jam ไปนะคะ ว้าว กาแฟอร่อยมาก อันนี้เราสั่งเป็นเฮเซลนัทลาเต้นะคะ คือหอมหวานนิดนึง อร่อยอร่อยอร่อย ใหญ่ไม่รู้ มีแบบเป็น แยมสตรอเบอรี่ตรงกลางด้วยนะ อันนี้คือห้างที่เราจะไปนะคะ เดี๋ยวเรารอข้ามถนนตรงนี้ อันนี้เราแวะร้านชิคคอนะคะ นี่เป็นร้านอันนี้ก็คือถ้าแนะนำอ่ะ อันเนี้ยน่ามาซื้อกับโอลิฟยัง เพราะว่าแบบคนน้อยแล้วของครบกว่า อันนี้เมื่อกี้เราซื้อเป็นแบบมอยเจอไรเซอร์ของคลินิก อันนี้ไปเป็นเซ็ตถูกมากประมาณ 1,620 แบบราคาถูกกว่าที่ไทยเยอะมากแบรนด์เนี้ย แล้วก็คือ tax free ที่นี่เลย เมื่อกี้ได้แบรนด์เสื้อผ้ากีฬามานะคะ อันนี้คือ อันนี้ไม่แน่ใจแบรนด์อะไร แต่ว่าแบบ ถูกกว่าที่ไทย ตัวนี้ประมาณ 1,200 นะคะ ราคาดีมาก อันนี้เราอยากกินเป็นสปีดฟู้ด ไม่รู้เท่าไหร่ จริง เขาแกะให้เลยเหรอ อันนี้ราคานะคะตอกโบกี 5,000 แล้วก็คิมบับ 3,000 ในนั้นมีฮอทดอกไส้กรอกด้วย อร่อยมากอะร้านเนี้ยคืออยู่ตรงข้างๆแบบนูนสแควร์ อันนี้นะคะ เดี๋ยวเรายืนกินกันหน้าร้าน อันนี้อร่อยมากอะ อร่อยอะ 맛있어요. ช้าง ของละ อันนี้น่ารักมาก